โอ้ <laughs> แน่นอนแท้ สวัสดีครับ ช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์นะครับ วันนี้ช่องสองเด็กน้อยของเราจะพามาดูการขุดโคกหนองนานะครับ การขุดโคกหนองนาตอนนี้เครื่องจักรกำลังทำงานนะครับ ขุดโคกหนองนาอยู่ บ้านปลาปาก หมู่ที่ 13 นะครับ ตำบลปลาปาก อำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนมนะครับ โอ้โห นะครับ การขุดนี้ ไม่ได้ใช้เงินสักบาทเดียวเลยนะครับ สำหรับการขุดโคกหนองนาในครั้งนี้ นี่นะครับ พื้นที่ ตรงนี้เป็นสระนะครับ เป็นสระลึกประมาณ ว่าน่าจะได้ประมาณ 5 เมตร น่าจะถึงนะครับ 4-5 เมตรนะครับ เดี๋ยวพาดูรอบๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์เจ้าของอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับ พอดีผมเห็น ก่อน ผมก็เลย รีบมาดูนะครับ ยังไม่ได้นัดสัมภาษณ์เจ้าของสวนไว้เลยนะครับ โอ้ลึกมากนะครับลึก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 มาก เดี๋ยวจะต้องได้นัดสัมภาษณ์ เจ้าของสวนนะครับ ว่า เขาทำยังไงนะครับทำยังไงถึง ได้ โคกหนองนาราคา0 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะนัดสัมภาษณ์ให้เพื่อนๆได้เห็นได้ชมนะครับว่า มันมีโครงการรูปแบบไหนนะครับ ที่ว่า0 บาทเราไม่ต้องเสียสักบาทเลยนะครับ ตรงนั้นรู้สึกว่าจะมีน้ำนะครับ โอ้มีน้ำด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะนัดสัมภาษณ์เจ้าของสวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่า เป็นแบบไหนนะครับ โครงการนี้นะครับ เพราะว่า หลายคนก็สนใจนะครับ ดู ดูนะครับ เครื่องจักรกำลังทำงานอยู่นะครับ แต่ตอนนี้หาเจ้าของไม่เจอนะครับ ไม่รู้เจ้าของเขาไปไหนนะครับ แต่เห็นตีเส้นนะครับ เห็นตีเส้นตรงนี้ เห็นตีเส้นขาวๆอยู่นะครับ เห็นตีเส้นขาวๆเนี่ยนะครับ ตีเส้นขาวๆไม่รู้ว่าเขาตีเส้นทำไมนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้อง รอสัมภาษณ์นะครับ รอสัมภาษณ์ วันนี้คือ มา พาเพื่อนๆมาดูก่อนนะครับว่า โคกหนองนาราคา0 บาทนะมีอยู่จริงนะครับ มีอยู่จริง เพราะว่าผมได้คุยกับเจ้าของ โคกหนองนาแล้ว ทาง แชทนะครับ ทางแชทคุยกันแล้ว เขาบอกว่าไม่ได้เสียสักบาทนะครับ โอ้โห โอ้โห นะครับ สำหรับทีมงานและคนคุมงานนะครับ โอ้ <laughs> แน่นอนแท้ เป็นการสตาร์ทรถแบบนี้นะครับ ใช้รถแมคโครดัน ไป โอ้ นี่เป็นพี่เพื่อนคุมงานนะครับ คงสัมภาษณ์ไม่ได้นะครับ